สวัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นของสายมูเตลูกันแล้วกันเนาะอ่าคลิปนี้เป็นของสายมูเตลูมาดูกันซิว่า พลังงานของการมูของคุณนี่เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ พลังงานของการขอพรหรือว่าใครที่เป็นแบบสายมูเตลูสายอะไรอย่างเนี้ยเออเนาะท่านจะสำเร็จไหมท่านจะสมหวังไหมการมูของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรส่งผลอะไรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะสื่ออะไรการมูของคุณเขาอยากจะส่งสัญญาณอะไรมาบอกคุณบ้างในช่วงนี้กันนะคะ โอเคเนาะอ่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะเป็นแรนดอมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะโอเคไหม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปและเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆพลังงานดีๆเรื่องราวข่าวดีทางช่องเรากันนะคะใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยเนาะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตครูบาอาจารย์ขออนุญาตเทวดาประจำตัว ของทุกๆคนที่ผ่านมารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอพลังอำนาจบุญบารมีของการมูของการขอพรและเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธาจงส่งสัญญาณผ่านพลังงานเซนส์ของเต้ยผ่านพลังงานหน้าไพ่ความหมายดีๆเกิดขึ้นนะสื่อสัญญาณมาว่าท่านอยากจะสื่ออะไรนะคลิปนี้เป็นของสายมูเตลูคลิปนี้เป็นของอ่าพลังงานของการมูนะว่าดูซิว่ามันเป็นอย่างไรเกิดขึ้นบ้างนะในคลิปนี้นะขอก่อนสิบใบนะแม่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะเรามารุ้นพร้อมๆกันนะเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ไพ่ความหมายอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะจับสดๆเปิดกันสดๆไม่มีการตัดต่อในคลิปของเรานะคะคลิปนี้เป็นของสายหมู่พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ใบแรกเปิดมาเป็นไพ่เดอะซันเป็นพลังงานที่มีความหมายดีโอ้โห คุณมูแบบมูขึ้นน่ะเข้าใจไหมเข้าใจคำว่ามูขึ้นไหมคือคุณถูกอ่ะถูกโฉลกถูกดวงกับการมูถูกโฉลกถูกดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกโฉลกถูกดวงกับแบบ การแบบไปไหว้ไปทำพิธีอันเป็นเสริมสิริมงคล โอ้โหคุณถูกโฉลกกับเทพเจ้าคุณถูกดวงชะตาคุณถูกเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง นะคลิปนี้เป็นของสายมูเตลูพลังงานของไพ่ The Sun เป็นพลังงานของความแบบมีชื่อเสียงโอ้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีความโด่งดังมีความสมบูรณ์แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันเป็นพลังงานของแบบสิ่งดีสิ่งใหม่เป็นพลังงานของความเจิดจ้าโอ้โหเป็นพลังงานแบบ แต้มบุญสูงแรงบุญสูงแรงบารมีสูงนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นพวกที่แบบโอ้ทำเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงการทำพิธีหรือการมูหรือการอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะโด่งจะดังคุณจะมีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนามีบุญมีบารมีเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นแบบ โอ้โหมีความปังมากอ่ะเออมีความปังมากถ้าคุณไปขอพรไปอะไรอย่างเงี้ยหูใครพบคลิปนี้บางคนเนี่ยคุณมีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า ไพ่ The Sun ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะเป็นไพ่ของพลังงานที่เลิศดีที่สุดในสำรับอะนะการมูของคุณเนี่ยเป็นผลอย่างมากการมูของคุณเนี่ยสำฤทธิ์ผลอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณคุณรู้ไว้เลยคนที่รับชมรับฟังคลิปเนี่ยคุณถูกโฉลกถูกชะตาถูกดวง กับการมูกับการไหว้กับการขอพรถูกโฉลกถูกชะตากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหคือคือมันแบบส่งผลมากเลยคุณคุณแบบต้องอยู่คู่กันไปเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กันไปเลยกับการมู โอ้โหการมูคือไม่ใช่การขอพรอย่างเดียวนะการมูคือการไหว้การปฏิบัติการอะไรต่างๆสารพัดเลยอะคือสายมูเขาจะรู้กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณถูกดวงถูกโฉลกมากไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยไพ่ The Sun ชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองความปัง ความวิเศษ โอ้โหความสมบูรณ์แบบ เลิศเลอ perfect อลังการงานสร้างประมาณนี้ มีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตโอ้โหเห็นไหมแปดถ้วยคุณจะได้ move on จากสิ่งที่ไม่ดีคุณจะได้เดินออกจากข้อโศกโรคภัยเดินออกจากวิบากกรรมเดินออกจากสิ่งร้ายเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีเดินออกจากปัญหานะเข้าสู่เส้นทางแห่งแบบ ความสำเร็จ เห็นไหมในสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้อ่ะคือการมูของคุณเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งดีเริ่มต้นแบบ ก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นโอ้โหมันเป็นพลังงานของ ความสดชื่นสดใสมันพลังงานของคุณที่แบบเหมือนว่าสิ่งที่คุณอ่ะพยายามขอพรพยายามมูพยายามตลอดเนี่ยมันเป็นแรงช่วยผลักดันเป็นสิ่งที่จะช่วย support นะให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสได้ตั้งต้นตั้งตัวใหม่บางคนได้ตั้งตัวได้เลยนะอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหรือว่าอาจจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความโด่งดังแล้วพอมีชื่อเสียงมีการความโด่งดังการงานมันก็มาสิ่งดีๆมันก็มามันก็ทำให้การมีเงินมีทองมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะชีวิตจะได้เริ่มต้นในทางที่ดีเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จอะนะคุณจะประสบความสำเร็จนะไหน ใครเป็นสายเดินทางที่แบบเดินทางไปมูไปไหว้ตรงนู้นตรงนี้บ้างเห็นไหมการเดินทางก็ดีราบรื่นประสบความสำเร็จนะเขาบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะข้ามผ่านปัญหาจะข้ามผ่านอุปสรรคนะการมูของคุณเนี่ยจะช่วยส่งให้คุณไปถึงฝั่งฝันจะช่วยส่งให้คุณข้ามผ่านปัญหาข้ามผ่านอุปสรรคข้ามผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีเห็นไหมคุณเป็นคนเพียรเป็นคนมานะเป็นคนเก่งเป็นคนพยายามเป็นคนไม่ย่อท้อเป็นคนที่ต่อสู้ตลอดนะแล้วเหมือนกับว่าในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้นะจากเจ็ดไม้เท้ามาเป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนว่าชีวิตของคุณเนี่ยได้เริ่มต้นได้มีการพัฒนาได้มีการเขาเรียกว่าฟื้นฟูมีการเริ่มต้นเจริญเติบโตเกิดขึ้นมาใหม่นะจนประสบความสำเร็จเห็นไหมหกไม้เท้า Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเนี่ยคนที่กำลังเดินเข้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จการมูของคุณถูกที่ถูกทางไหมถูกแล้วนะบางคนบอกว่าแม่หนูไหว้องค์นี้คือแต่ละคนน่ะจะไหว้และนับถือแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะอันนี้เราเป็นแบบพลังงานโดยรวมเป็นภาพรวมเป็นแรนดอมนะอ่ะอันนี้เราจะพูดแบบรวมๆว่าอ่าถ้าใครถามว่าเนี่ยแม่หนูมูกับองค์นี้หนูไหว้กับองค์นี้เนี่ยถูกไหมถูก ถูกต้องถูกดวงถูกที่ถูกทางเห็นไหม ถูกต้องถูกดวงถูกที่ถูกทางเห็นไหมมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าจะช่วยเหลือส่งเสริมแล้วก็ผลักดันนะให้คุณไปสู่เส้นทางแห่งเป้าหมายแห่งความสำเร็จไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะคุณจะชนะปัญหาชนะอุปสรรคทั้งปวงจะชนะสิ่งไม่ดีทั้งปวงจะชนะสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะเห็นไหมคือมันเป็นพลังงานที่ดีนะพลังงานที่แบบเลิศเป็นพลังงานที่ perfect มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าดวงชีวิตของคุณเนี่ย กำลังเดินเข้าสู่แสงสว่าง แห่งความสุขความสำเร็จกำลังเดินเข้าสู่แสงสว่างแห่งความสดชื่นสดใสเห็นไหมอ่าพลังงานสองไม้เท้าโอ้โหบางคนเนี่ยอธิษฐานจิตนะอ่าบางคนขอพรขอพรทางแบบอ่าสมมุติว่าเลื่อนไปเจอคลิปนู้นคลิปนี้อ่าเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพเจ้าเป็นอะไรอย่างเนี้ยแล้วคุณอธิษฐานขอพรผ่านโซเชียลผ่านออนไลน์เนี่ยท่านก็รับรู้นะเพราะทุกอย่างอ่ะขึ้นอยู่ด้วยจิตขึ้นอยู่ด้วยใจนะอย่างเช่นถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่อ่าคุณก็ดูผ่านโซเชียลผ่านออนไลน์อยู่แล้วแล้วคุณก็แบบพยายามอ่าเขาเรียกไงพยายามอ่ะจูนให้มันมันเข้ากันอ่ะแล้วคุณพยายามแบบนึกเออหนูว่าแบบอ่าอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูนับถืออยู่นะตอนเนี้ยกำลังฟังคลิปนี้อยู่ก็อธิษฐานไปด้วยเนี่ยท่านรับรู้ไหมแม่รู้บอกเลยว่าท่านรับรู้นะเพราะทุกอย่างอยู่ที่จิตและอยู่ที่ใจอยู่ที่แรงศรัทธา อ่าการนับถือของเราเนี่ยอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจและอยู่ที่ความศรัทธาไม่ใช่อยู่ที่วัตถุสิ่งของนะคะวัตถุสิ่งของเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเพื่อให้เรายึดเหนี่ยวและระลึกถึงอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีจิตมีใจที่ร่มเย็นมีความศรัทธาที่บริสุทธิ์นะนั่นคือพลังความศรัทธาอันแรงกล้าที่จะเกิดขึ้นจากภายในของเราส่งมาสู่ภายนอกแล้วมาสู่พลังแห่งจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของไพ่สองไม้เท้าตรงนี้เป็นพลังงานของการสื่อสารระหว่างคุณกับท่านอ่าการขอพรการอธิษฐานแรงส่งแรงรับถึงกันแน่นอนนะถึงกันแน่นอนนะพลังงานจัตติก เห็นไหมคือการมูของคุณเนี่ยคือคุณเป็นคนที่มีความศรัทธามีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ในการมูมีความที่เหมือนกับว่า เขาเรียกยังไงอ่ะการไหว้การขอพรการมูด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะเออด้วยความคือการมูการไหว้ของคุณเนี่ยเป็นการมูด้วยความศรัทธาที่มีความรักและความบริสุทธิ์ใจใสสะอาด ซื่อสัตย์ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านยอมรับคุณนะท่านยอมรับคุณอ่ายอมรับในการกราบไหว้ของคุณยอมรับในการขอพรของคุณยอมรับในคำศรัทธาของคุณเพราะคุณบูชาและศรัทธาด้วยใจที่สะอาดและบริสุทธิ์นั่นเองนะเขาบอกว่าท่านเนี่ยกำลังจะส่งช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณเนี่ยได้เขาเรียกว่า ได้รับความสุขได้รับความสำเร็จได้คืนความยุติธรรมให้กับดวงชะตาของคุณได้คืนความชัดเจนให้กับดวงชะตาของคุณนะคะเห็นไหมบางคนเนี่ยบอกเลยนะบางคนบอกเลยนะมันเป็นพลังงานที่เปิดมาแล้วดีมากเลยเนี่ยท่านกำลังจะให้สิ่งที่คุณขอท่านกำลังจะให้ในสิ่งที่คุณปรารถนาท่านกำลังจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการเห็นไหมบางคนต้องบอกอย่างนี้นะบางคนเนี่ยคุณมีโอกาสมากเลยถึงแม้ว่าคุณจะขอหรือไม่ได้ขอก็ช่างแต่ท่านกำลังจะให้โชคก้อนใหญ่กับคุณ อ่าบางคนเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณมีโอกาสมีลุ้นได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ถ้าบางคนไม่ได้เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณอาจจะได้มาจากทางอื่นแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นทางที่ดีประสบความสำเร็จแล้วก็ก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะมันเป็นพลังงานที่ดีพลังงานที่เลิศอะความยุติธรรมความสุขความชัดเจนความสมหวังโชคลาภเงินทองไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่เขาเรียกว่าโอกาสเงินโอกาสทองโชคถุงเงินถุงทองเนี่ยจะมาหาคุณความโชคดีจะมาหาคุณ เกิดขึ้นแน่นอนนะ ความสำเร็จความสมหวังความโชคดีจะมาหาคุณ เขาบอกว่ามูแล้วไม่เสียธูปเสียเทียน มูแล้วไม่สูญเปล่า มูแล้วได้ผล มูแล้วปัง มูแล้วดัง มูแล้วรวย มูแล้วสำเร็จนี่ดวงของคนที่พบคลิปนี้ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ มูแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ต้องบอกเลยมูแล้วจะสมหวัง มูแล้วจะสำเร็จ มูแล้วจะเกิดขึ้นดังจิตปรารถนาดังใจอธิษฐานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานเขาบอกว่ามันเป็นพลังงานที่โหเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา เนี่ยคุณหนีไม่พ้นหรอกไพ่ใบแรกเดือดสันมาตรงเนี้ยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตรงเนี้ยคุณหนีไม่พ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนีไม่พ้นองค์เทพบางคนมีองค์นะบางคนมีองค์เทพบางคนรับขันครูบางคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าเป็นเทพบางคนก็นับถือองค์พระนะพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าหลวงพ่อเกจิอาจารย์อย่างนี้ก็ได้เนาะเห็นไหมไพ่ไพ่พระมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยเป็นประตูสวรรค์ นะเป็นเส้นทางสู่ความสุขความสำเร็จเป็นเส้นทางสู่ความสมบูรณ์แบบเป็นเส้นทางสู่ความร่มเย็นเป็นสุขเป็นเส้นทางสู่ แหล่งธรรมะอ่าทางใจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือคุณนะต้องอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับบุญอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับองค์พระองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงคู่เคียงข้างกับสิ่งที่มองไม่เห็นคุณกับท่านเนี่ยหนีกันไม่พ้นนะคุณอยู่ท่านอยู่อ่าคุณขอคุณทำอะไรท่านรับรู้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณทำบาปไม่ขึ้น บอกเลยนะคุณทำบาปไม่ขึ้นทำเรื่องผิดไม่ขึ้น อืมจริงๆนะทำบาปไม่ขึ้นหรอกคนที่พบคลิปเนี้ยทำเรื่องผิดกฎหมายก็ไม่ขึ้นทำสิ่งผิดก็ไม่ขึ้นต้องทำสิ่งที่มันถูกต้องไงไพ่จะติ๊กขึ้นมาจะติ๊กคือความถูกต้องความซื่อสัตย์ความยุติธรรมเห็นไหมคุณทำเรื่องที่มันอยุติธรรมไม่ขึ้น หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะการพนันอ่ะสมมติคุณคุณไปไปเสี่ยงการพนันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเล่นไม่ค่อยขึ้นหรอกเพราะดวงคุณมาทางนี้ดวงคุณมาทางบุญดวงคุณมาทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงคุณมาทางความซื่อสัตย์ความซื่อตรงดวงคุณมาทางสิ่งที่ถูกที่ต้องอืมประมาณนี้ดวงคุณจะมาทางนี้อ่าหนาคุณจะมีโชคเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคมีโชคเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างทานอะไรประมาณเนี้ยนะคะการมูของคุณเนี่ยถูกต้องถูกหลักถูกองค์ด้วยถูกที่ถูกทางด้วยไม่รู้แหละว่าคุณบูชาอะไรอยู่คุณนับถืออะไรอยู่คุณมูอะไรอยู่นั่นแหละถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วเพราะบอกแล้วไงอันนี้เป็นภาพรวมเป็นพลังงานโดยรวมเป็นแรนดอมคือไม่สามารถระบุเฉพาะเจาะจงได้เพราะถือว่าเป็นภาพรวมคนดูมากมายหลากหลายก็คือคุณนับถืออะไรคุณมูอะไรนั่นแหละถูกต้องถูกหลักถูกสายแล้วเออบางคนบอกแม่หนูมูกับพญานาคถูกสายไหมหนูมูกับพระพิฆเนศถูกสายไหมหนูไหว้พระแม่ลักษมีถูกสายไหมต้องบอกเลยถูกต้องถูกสายอ่าถูกที่ถูกทางแล้วนะ พลังงานตรงนี้ถูกต้องถูกสายถูกที่ถูกทางนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Emperor โอ้โห มีมหาเทพมหาเทวีอยู่ด้วยนะเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมไพ่ The Emperor เนี่ยบางคนมีมหาเทพมหาเทวีเป็นเทพชั้นสูง เป็นมหาเทพเป็นพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์ก็ได้พระลักษมีพระอุมาพระสรัสวตีก็ได้เป็นมหาเทพมหาเทวี หรือว่าท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พ่อพระพิฆเนศองค์ใหญ่องค์โตอย่างเงี้ยคือสวรรค์ชั้นสูงๆอ่ะนะหรือมีแบบ ครูบาอาจารย์ชั้นสูงอ่ะในการกราบไหว้บูชาเห็นไหมท่านช่วยเหลือส่งเสริมนะช่วยเหลือส่งเสริมเลยไพ่ The Hierophant ขึ้นมาไพ่ The Emperor ขึ้นมาต้องบอกเลยว่าสองอันเนี้ยสองใบเนี้ยคือหนึ่งถ้าเป็นคนคือคนมียศมีตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นระดับเกจิอาจารย์ระดับครูบาอาจารย์เป็นระดับใหญ่ระดับโตระดับบิ๊กระดับบนระดับสูง เห็นไหมคือคือเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ดีมากบางคนนะตัวคุณนะคุณเป็นครูบาอาจารย์คนด้วยนะคุณมีคนนับถือมีคนศรัทธาในตัวคุณด้วยนะโอ้โหประมาณนี้เลยนะพลังงานที่ใหญ่มากนะบุญใหญ่บุญสูงแต้มบุญดีบารมีสูงประมาณนี้เลยนะคนที่พบคลิปเนี้ยแต้มบุญคุณดีบารมีคุณสูงบุญเก่าคุณแรง แรงตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาแล้วเนี่ย The Sun ขึ้นมาเนี่ยคือใครที่พบคลิปเนี้ยเป็นคนที่ดวงแรงดวงแข็งนะเป็นคนที่เลิศอะโอ้เวอร์วังอลังการงานสร้างประมาณนี้เลยเป๊ะปังอะ The Tower The Tower The World เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ The Moon ตรงนี้ต้องบอกอ่ะเดี๋ยวขอปิด The World เอาไว้นิดนึงนะต้องขอบอกเลยนะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานที่บอกว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวล ทุกอย่างถูกจัดสรรทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านวางเอาไว้แล้วเห็นไหมคือบางคนนะมีความกังวลนะอ่าไพ่ The Moon ขึ้นมาไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาบางคนเนี่ยสับสนใช่ไหม The Moon กับห้าไม้เท้าขึ้นมาตรงเนี้ยบางคนอ่ะดูนะ The Moon ใบนี้คือความวิตกความกังวล The Moon อ่ะกับห้าไม้เท้าตรงเนี้ยคือความคิดที่สับสนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบางคนเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างบางคนคือเหมือนประมาณว่า เอ๊ะถูกที่ถูกหลักไหมเอ๊ะองค์นี้ดีไหมเอ๊ะบูชาอย่างนี้ได้ไหมเอ๊ะเราบูชาพญานาคด้วยบูชาพระแม่ด้วยบูชาสายฮินดูด้วยสายเทพไทยด้วยเนี่ยโอ้จะตีกันไหมจะปะปนกันไหมอันนู่นนี่นั่นน่ะถูกไหมมีความกังวลอยู่ เออประมาณนี้หรือเปล่าคะไม่ต้องกังวลนะมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่จิตมันอยู่ที่ความเลื่อมใสมันอยู่ที่ความศรัทธา มันอยู่ที่ความนับถือด้วยจิตอันบริสุทธิ์ก็บอกแล้วไงนะเห็นไหมคือถ้าคุณบูชาด้วยใจอันบริสุทธิ์เนี่ยไม่ต้องกังวลนะแล้วต้องบอกเลยต้องบอกเลยนะดวงของคุณนะมันเป็นดวงที่ เห็นไหมมันจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะต้องหลายครั้งหรือเปล่าแต่มันมันเหมือนว่ารอดมามันแคล้วคลาดเห็นไหม The Tower ตรงเนี้ยเนี่ยมันมีอะไรที่เปรี้ยงปร้างเกิดมาแล้วคุณแคล้วคลาดคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ารอดพ้นจากวิกฤตรอดพ้นจากปัญหาหรือว่าแคล้วคลาดจากเรื่องที่แบบน่าตกอกตกใจมาเออเนาะไม่หนึ่งก็สองครั้งไม่อะไรอย่างนี้นี่แหละมันต้องมีนะมีหรือเปล่าอ่ะใครที่ชมคลิปเนี้ยถ้ามีลองเม้นดูซิว่าเออเคยเกิดแบบแต่มันรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์เลยนะแม่เออประมาณนี้เออนะมันผ่านมาได้ราวปาฏิหาริย์เลยนะแม่ผ่านวิกฤตชีวิตผ่านเรื่องที่มันหวาดเสียวอะไรอย่างเนี้ยเออนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ The World อะ สายพญานาคก็มาฮะเห็นไหมไพ่ The World อาสายพญานาคก็มาเห็นไหมท่านปกป้องคุ้มครองคุณเนี่ยเปรียบเสมือนเนี่ยเป็นจักรวาลที่ลายล้อมตัวคุณเอาไว้เห็นไหมคือคุณมีแรงแรงบุญที่ส่งผลให้ส่งผลให้แบบ มันเป็นเกราะเป็นเกราะกำบังเกราะป้องกันภัยเป็นเกราะให้คุณแคล้วคลาดจากเรื่องที่แบบโอ้น่าหวาดเสียวเรื่องอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยเออนะมันทำให้คุณแคล้วคลาดด้วยนะในการที่คุณมูเนี่ยแล้วบางครั้งเนี่ยเห็นไหมคุณอาจจะฝัน นะบางครั้งเนี่ยในยามหลับยามนอนยามค่ำคืนเนี่ยคุณอาจจะจินตนาการในเรื่องราวที่มันลึกซึ้งถึงเกี่ยวกับเรื่องเบื้องบนเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องสิ่งที่เป็นลี้ลับอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้จินตนาการก็คือมีความฝันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าตรงเนี้ยไพ่เตือนอะไรไหมแม่ไพ่เตือนนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องการจัดระเบียบ ความสะอาด นะในหิ้งพระในสถานที่ที่คุณบูชาในห้องพระหรือว่าอ่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเออนะจัดระเบียบจัดหมวดหมู่หรือทำความสะอาดอะไรอย่างเนี้ยให้เป็นระบบระเบียบเขาบอกว่าบ้านที่สะอาดเป็นระเบียบเทวดาจะชอบอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชอบเดินจะชอบผ่านชอบลงมาประทานพรประมาณนี้เองเท่านี้เองไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะท่านช่วยเหลือคุณแน่นอนท่านส่งเสริมคุณแน่นอนนะการมูของคุณเนี่ยไม่มีผลเสียแน่นอนการมูของคุณเนี่ยช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะนี่คลิปนี้เป็นของสายมูเตลูนะไม่ว่าคุณจะนับถือองค์เทพองค์ไหนก็ช่างท่านปกปักรักษาท่านคุ้มครองท่านดูแลท่านปกป้องแล้วก็กำลังจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแน่นอนไพ่คุณขึ้นมาสวยงามนะเห็นไหมเป็นพลังงานที่ดีพลังงานที่เลิศอยู่นะโอเคนะประมาณนี้นะนี่คือคลิปของสายมูเตลูนะคุณกำลังจะได้รับพรจากท่านแน่นอนนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาองค์เทพเทวาครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองประทานเงินประทานความโชคดีให้ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ